สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืมวันนี้อาจจะไม่คุ้นตาสักเล็กน้อยนะครับผมเกือบจะเปิดรายการไปเองแล้วด้วยซ้ำไปวันนี้
ค่ะคุณอัด นึกว่าตัวเองเป็นคำผกาแล้วละสิ
ใช่แล้วครับองค์คำผกาลงนะ
<laughs> เรามีการแก้กรรมอะไรกันหรือเปล่าคะคุณอัดเราจึงเปลี่ยนฮวงจุ้ย
เป็นปัญหาทางเทคนิคของเสื้อคุณแหละถ้านั่งตรงนี้จะโปนะฮะเป็นชุดคำผกาก้ามากเลยนะครับวันนี้
ไม่นะคุณอาจเพราะว่าคำไม่ใช่เลดี้กาก้าเขาไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบนี้อันนี้ออกจะหวานลูกมงลูกไม้
อืม อ๋อเขามีชุดคล้ายๆอย่างนี้แต่อวองการ์ดกว่าของคุณหน่อยนึง
คุณดูรองเท้าดิฉันสิ
อืม
พยาบาลมาเองเลยนะ
นะครับวันนี้เราก็เลยจะชวนคุยเรื่อง Lady Gaga นะฮะแล้วก็ในฐานะที่คุณคำผกาได้ไปดูคอนเสิร์ต
<laughs> ค่ะ
Lady Gaga ด้วยผมยากจนไม่มีเงินจะซื้อ
ส่วนดิฉันก็เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะ
ไปดู ครับ
ก็ซื้อตั๋วราคาถูกที่สุดไกลโพ้นเลยค่ะคุณอาจไกลโพ้น
ทำไมเห็นเท่าตัวแบบว่า
เห็นเท่าตัวแมงมัน
แมงมัน
<laughs> ดิฉันไปโพสใน Facebook ว่าดิฉันเห็นเลดี้กาก้าตัวเท่าแมงหวี่เลยนะคะ
อืม
ก็ช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าโชว์อืดนิดนึงก็เกือบหลับหาวเลยทีเดียว
อืม อืม
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ไกลจากเวทีนะคะ
อืม ครับ
energy มันก็เลยแบบแผ่ว
อืม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ได้ร่วมบรรยากาศความดราม่าที่เขากำลังเป็น topic ฮอตฮิตเลยนะครับ
ไม่อยากจะบอกเลยคุณอาจซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้ คือตอนที่
อืม
เลดี้กาก้า
ครับ
เรียกเอาชฎานะคะคือเธอก็บอกว่าเธอเห็นคนที่มาต้อนรับเธอแล้วก็แบบมีอยู่คนหนึ่งที่แต่งตัวเนี่ยประทับใจเธอมาก
อืมอืม อืมชื่อน้องโอมใช่ ผมก็ประทับใจน้องโอมนี้มากนะฮะ
แล้วเธอก็ประทับใจชฎานั้นมาก แล้วเธอก็บอกว่าขอยืมใส่นะคะ
ครับ อืม
ก็กรี๊ดกราดนะคะ
อืม
แล้วก็แบบคุณน้องโอมก็คงจะร้องห่มร้องไห้กันไปทีเดียว ก็มีคนส่งชฎาลำเลียงชฎาขึ้นไปให้เธอบนเวทีแล้วเธอก็เอาหมุนซ้ายหมุนขวาก่อนที่จะ
อืม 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 อืม
ใส่ลงไปนะคะก็เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากคนดู
ครับ อืมแล้วแถมไหว้ด้วยนี่
ฉากนี้เลยแขกก็บอกกับเพื่อนที่ไปดูด้วยกันว่าเธอคอยดูพรุ่งนี้มันจะเป็นประเด็นว่าเลดี้กาก้าทำลายวัฒนธรรมไทย เพราะว่าจะต้องมีคนบอกว่าเลดี้กาก้าใส่ชฎาแล้วไม่เหมาะสมกับชุดของเลดี้กาก้า
อืม
ซื้อหวยทำไมไม่ถูกคุณอาจกลับบ้านเท่านั้นแหละโพสต์กันแบบเต็ม Facebook เลยนะคะแล้วก็อีกเช่นเคย
อืม ครับ
ดราม่าก็ประมาณไหนคุณอาจจริงๆแล้ววันนี้แขกจริงๆแล้วตอนที่จัดรายการดีว่าสคาเฟ่แขกก็
อืม
อ่านไปบ้างแล้ว
ครับ นะฮะของแล้วก็เว็บไซต์ที่เราชื่นชมนะฮะแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาของคือ Drama Addict นะฮะก็พูดถึงว่าไทยชูรสตราชดานะฮะคุณค่าที่อีฉันคู่ควรนะฮะก็มีคนเขาพูดถึงว่าการที่เลดี้กาก้าเอาชฎามาสวมหัวแถมยังขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีธงชาติไทยห้อยท้ายด้วยเนี่ย ก็พูดกันเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเอาชฎามาเล่นได้อย่างไรนะฮะเป็นของสูงนะครูบาชั้นสูงของไทยคุณเอาไปเล่นคิดดีแล้วเหรอ แรงไปนะให้เกียรติวัฒนธรรมประเทศนี้บ้างนะฮะให้พวกที่ไปยืนร้องไห้ต้อนรับมันเนี่ยคงสะอึกสินะอะไรเงี้ยมีการดราม่ากันมากมายเกิดขึ้นใน
สรุปแล้วประเด็นของคนที่ไป
อืม
ต่อต้านเลดี้กาก้าเรื่องการใส่ชฎานะคะแขกอ่านดูทั้งหมดแล้วก็มีอยู่แค่ประเด็นเดียวก็คือเป็นประเด็นอยู่ๆจะลุกขึ้นมารักวัฒนธรรมไทยกันซะอย่างนั้น
ครับอืม อืม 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 อืม
คือปกติเนี่ยแขกก็ไม่เห็นว่าคนไทยจะเดือดร้อนอะไรกับ
ครับ
ว่าจะ
ชฎา
<laughs> รู้จักชฎาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจรู้หรือเปล่าว่าเขาใส่ชฎากันตอนไหนอย่างไร
อืม ครับอืม
รู้หรือเปล่าว่าชฎาไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยนะคะชฎาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม ศิลาภรณ์
เครื่องประดับศีรษะ
ครับอืม
ซึ่งนะคะมีอยู่ในเกือบทุกวัฒนธรรมใน
อืม
Southeast Asia ก็คือในเขมรก็มี
ครับ อืม
ลาวก็มี
นะฮะอินโดก็มีนะฮะ
นะคะ อินโดก็มี
ครับ
นะคะเครื่อง
เป็นเซิร์ตเป็นอะไรอย่างนี้ไปนะฮะ
เซิร์ชก็ยังเป็นภาษาเขมรเลย
ใช่ ใช่ฮะแล้วก็ความจริงเขาก็จะมีในลักษณะที่เป็นรัดเกล้ายอดรัดเกล้าเปลวชฎาเซิร์ตกระบังหน้าอะไรที่มีลักษณะแตกต่างกันไปในเครื่องเขาเรียกเครื่องศิลาภรณ์สวมหัวด้วย
ใช่ไหมคะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าเครื่องประดับศีรษะที่เรียกว่าชฎาเนี่ยก็ไม่ใช่สมบัติเฉพาะของวัฒนธรรมไทยเท่านั้นนะคะ
อืม อืม ใช่อืม
ไม่นับว่า เรา วัฒนธรรมไทย
อืม
มันคงไม่ได้ล่มสลายโดนธรณีสูบไปเพียงเพราะว่า
อืม
<laughs> เลดี้กาก้าเอาชฎามาใส่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าใส่กับ costume ของเธอซึ่ง
อืม
costume ของเลดี้กาก้าเนี่ยคุณอาจเขาถึงกับจะต้องตั้งภาควิชากันมาเพื่อเป็น
ครับใช่
เลดี้กาก้า Studies กัน
Studies ขึ้นมาใช่นะฮะอืม
นะคะ เพราะฉะนั้น ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้สำหรับแขกอะ
อืม
ผิดทั้งคู่
อืม
คือผิดทั้งคนที่บอกว่าเลดี้กาก้าเนี่ยทำลายวัฒนธรรมไทย
อืม อืม
ผิดทั้งคนที่บอกว่าเลดี้กาก้า เหตุไปว่าเขาทำไมเขาแสนจะเชิดชูวัฒนธรรมไทยเราน่าจะดีใจที่เลดี้กาก้าเอาชฎามาใส่แล้วคนไทย
อืม อืม ครับอืม อืม อืม
คนต่างประเทศจะได้รู้ว่าอุ๊ยวัฒนธรรมไทยมีดีอย่างไร
อืม อืม
เลดี้กาก้าไหว้ด้วยนะ
อืม
เห็นไหมว่าเขาเคารพวัฒนธรรมไทยแขกรู้สึกว่ามันผิดฝาผิดตัวไปด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าจากการที่แขกไปดูคอนเสิร์ตของเลดี้กาก้าเนี่ยนะคะคือหนึ่งการไหว้ก็ไม่ใช่วัฒนธรรมของไทย
อืม ครับ อืม อืม
คือไม่ใช่มีแต่คนไทยเท่านั้นที่ไหว้นะคะการไหว้ก็มีคนอินเดียก็ไหว้
ครับไหว้อืม ครับอืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น คือ sense ของ
อืม
สิ่งที่เลดี้กาก้าทำแขกคิดว่าหนึ่งเขาแค่อยากจะ มี
ไปสัมพันธ์กับคนดูอืม
ปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับแล้วก็อยากจะให้เกียรติแฟนคลับ
อืม ที่เป็นคน
ที่ลงทุนทำแต่งตัวเป็นคอสเพลย์
อืมใช่ใช่
หน่อยๆนะคะซึ่งมันเข้าธีม
อืม อืม
กับการแสดงของเลดี้กาก้ามาโดยตลอด
ใช่ อืม
อันนี้หนึ่งเป็นแค่ปฏิกิริยาเป็นแค่
อืม ครับ
interaction ซึ่งแขกเข้าใจว่าบุคคลที่ทำงานในอุตสาหกรรมบันเทิงทุกคนต้องทำเพราะนี่คือแฟนคลับ
อืม อืมครับ อืม
นี่คือแหล่งรายได้ที่เธอจะต้องรักษาเอาไว้
อืม อืม อืม
แล้ว ทำไมคนไทยจึงมีความโหยหาอยากจะให้คนต่างชาติมารักวัฒนธรรมไทยคุณอัด
ครับ <laughs>
คือเราอยู่กันเฉยๆไม่ได้เหรออยู่กันโดยที่ไม่ต้องขอให้ใครมารักเราไม่ได้เหรอ
อืม อืม แต่ความจริงในลักษณะของคนอนุรักษ์นิยมของอย่างผมเนี่ยมองเนี่ยครับผมก็คิดว่าก็โอเคไม่ใช่เหรอครับในลักษณะที่มันเป็นวัฒนธรรมและคำว่าวัฒนธรรมนี่คือมันก็คือบอกอยู่แล้วว่า
ค่ะ
cultivate คือต้องมีชีวิตต้องมีการงอกเงยขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่จะมาปะทะสังสรรค์กับวัฒนธรรมชาติอื่นหรือการที่จะเอาไปบิดในการใช้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดรังสรรค์ใหม่ๆความจริงเรื่องการใช้ชฎาเนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นตามแฟชั่นนะฮะคอลเลกชันของไข่เมื่อสัก2-3 ปีที่แล้วก็คุณไข่สมชายแก้วทองก็มีการใช้ชฎาเป็นเครื่องประดับหรือว่าก่อนหน้านั้นถ้าจะจำได้ย้อนอดีตไปนานหน่อยนะฮะของคุณชำนาญภักดีสุขปลายนาวนะฮะที่จะเดบิวต์ออกไปสู่สายตาชาวโลกก็มีเรื่องชฎาเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นลายปริ้นหรือว่าเครื่องสวมเครื่องประดับแล้วก็รวมถึงผมก็ไม่ทราบว่าเป็นการประกวดนางงามเวทีไหนนะฮะก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มีชฎาที่ใช้ชฎาสีแล้วก็รวมถึงมีการใช้ชฎาเนี่ยฮะในการออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นโคมไฟซึ่งได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการส่งออกด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้น
ก็นะคะแต่ว่าคนที่ออกมา
ครับ
ฟูมฟายเรื่องกลัววัฒนธรรมไทยจะโดนสูบโดน
อืม อืม
เสื่อมโดน
อืม
ครอบงำเนี่ยนะคะก็คงจะไม่มีหรือว่าคือคนเหล่านี้ปกติก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องวัฒนธรรมนะคุณอาจ
ครับอืม อืม ครับ
พอวันดีคืนดีอยู่ๆอยากจะรักวัฒนธรรมไทยขึ้นมาก็รักซะจน
อืม
ตรรกะบาง
อืมตรรกะ
หรือว่าบางชิ้นส่วนในสมองไม่ทำงานน่ะคุณอาจแต่ทีนี้นะคะ
เห็นด้วยนะว่าตรรกะบางตรรกะนี่แบบว่าสูญสิ้นไป
หยุดทำงานไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง
ครับ
Lady Gaga ต่อค่ะ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
วันนี้เราอยู่กับคัมปากาก้าเราก็เลยจะพูดถึงเรื่องเลดี้กาก้ากันสักเล็กน้อยต่อนะฮะ
ค่ะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการ Lady กล้ากล้า กล้ากล้ากันนิดนึง ก็คุยกันไปแล้วนะคะว่าดราม่าเกี่ยวกับชฎาแต่ว่าแขกเนี่ยแขกสนใจว่าชฎาเมื่อไปอยู่บนศีรษะของเลดี้กาก้าเมื่อไปอยู่กับ
จริงๆนะฮะเรื่อง เต้น เกี่ยวกับชะตา อืม ครับ อืม
costume แบบเลดี้กาก้า
อืม ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องมองชฎาในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย
ครับ
เราควรจะมองชฎาซึ่งแขกขอยืมคำพูดของคุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นซึ่งมาพูดในรายการ Divas Cafe ว่าเราควรจะมองชฎาในฐานะที่เป็นหนึ่งในวัตถุดิบ
ครับ อืม
ของวัฒนธรรมซึ่งอาจจะเป็นไทยก็ได้ไม่เป็นไทยก็ได้
อืม ใช่
แล้วเมื่อเราดึงวัตถุดิบนั้นนะคะไปไว้ในบริบทอื่นๆ
อืม อืม
เช่น สมมุติว่าเรามีตะไคร้
อืม
เราเคยชินกับการคิดว่าตะไคร้เป็นส่วนผสมของอาหารไทย ตะไคร้จะต้องอยู่ในยำอยู่ในพล่า
ใช่ อืม อืม
อยู่ในต้มยำกุ้งแต่ตะไคร้ก็อาจจะไปอยู่ในซอสของสเต็กก็ได้ซึ่งอาจจะให้กลิ่นอโรมาอ่อนๆแล้วก็คนกินเข้าไปก็
ต้มยำอืม อืม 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 ในลักษณะอีกแบบหนึ่ง
เอ๊ะกลิ่นนี้มัน
มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความเป็นไทยอยู่ในนั้นแล้วนะคะกลิ่นตะไคร้ก็สามารถไปอยู่ในอาหารชาติอื่นๆได้เหมือนกัน
ครับอืม อืม ครับ
ก็เหมือนกันแขกรู้สึกว่าชฎาที่อยู่บนร่างกายของเลดี้กาก้าวันนั้นนะคะเหมือนกลิ่นอายของวัตถุดิบแบบไทยๆแต่ไปอยู่ในอาหารที่ไม่ใช่อาหารไทยอีกต่อไป
อืม อืม อยู่ในอาหาร อืม อืม
แต่เป็นอาหารแบบเลดี้กาก้าเป็นแฟชั่นแบบเลดี้กาก้า
ครับอืม อืม คุณพิเชษฐ์พูดได้คมคายมากเลยนะฮะในฐานะวัตถุดิบของวัฒนธรรม
ทีนี้มาดู ใช่มันเป็นวัตถุดิบของวัฒนธรรม ทีนี้มาดูกันว่า
อืม
มันก็เลยทำให้แขกรู้สึกว่าแขกอยากจะมาชวนคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าที่มาของแฟชั่นแบบเลดี้กาก้าเนี่ย
อืมใช่
มันเป็นแฟชั่นในสกุลไหนแฟชั่นมีหลายสกุลนะคะ
อืม อืม
มีแฟชั่นแบบแดนดี้
อืมเพปปี้
มีแฟชั่นแบบโรแมนติกมีแฟชั่นแบบอะไรต่อมีอะไรในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ย
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวผมขอผมทายก่อนได้ไหมฮะในฐานะที่ผมดูมาผมก็น่าจะเป็น futuristic หรือไม่ก็เป็นอวกาศ
เป็นอวกาศแต่ว่าอวกาศ
อืม
ซึ่งอ่ะเราจะอธิบายอวกาศว่ายังไง
<laughs> ผมชอบอธิบายง่ายก็เหมือนคำว่าอวกาศ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคำว่าอวกาศ ก็คืออะไรที่แปลกแหวกแนวแล้วก็แหกกฎออกไปนะคะแต่สำหรับแขกเนี่ยแฟชั่นของ
แปลกแหวกแนวไปจากตรงจุดนั้นใช่ครับอืม อืม
Lady Gaga เนี่ยไม่ได้เป็นแค่อวกาศในลักษณะที่เป็นสกุลทางศิลปะ
อืม
ในความเป็นแฟชั่นคุณอาจ
อืม
แฟชั่นแยกไม่ออกจากสิ่งที่เรียกว่า วิถีทางกามารมณ์หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sexuality
อืม ก็ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเราก็เหมือนแต่งตัวเพื่อที่จะดึงดูดนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องการดึงดูดทางเพศ
อืม อืม
นอกจากแฟชั่นจะแยกไม่ออกจากวิถีทางกามารมณ์แล้วคุณอาจแฟชั่นเนี่ยไม่สามารถแยกออกจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ครับ
eroticism
อืม
คำนี้ไม่มีคำแปลในภาษาไทยนะคำว่า erotic คำว่า
ใช่ยากเหมือนกันนะ
erotic
ใช่
คำว่า erotic คืออะไร
มันจะไม่ใช่เซ็กส์ด้วยเพราะว่า
อ่ะ ใช่ไหมคะ
อืม
คำว่า erotic คืออะไรจะยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะคะบอกว่า
ครับ
คือถ้าเราบอกว่าเซ็กส์คืออะไรสัตว์ก็มีเซ็กส์นะสัตว์ก็มีการผสมพันธุ์
อืม ใช่ มีการร่วมเพศสมสู่อ่า
แต่ถามว่าสัตว์มี erotic ไหม
ไม่มี
สัตว์ไม่มี erotic เพราะฉะนั้นมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะมีความคิดเชิงอัตวิสัย
อืม อืม อืม
หรือว่ามีจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องทางเพศซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า
อืม
Erotic
อืม
และ erotic เนี่ยคุณอาจไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ sexual act หรือการปฏิบัติการทางเพศ
อืม
เช่นการผสมพันธุ์เพราะว่าถ้าเราพูดถึงการผสมพันธุ์มันก็มีในสัตว์
อืม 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 อืม
แต่ทีนี้มนุษย์อาจจะมีจินตนาการทางเพศที่เป็นความ
อืม
erotic แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมพันธุ์
ใช่ อืม
แล้วสิ่งนี้แหละค่ะที่มันอยู่ใน
ก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งนี้แหละที่มันอยู่ในสิ่งที่เราเรียกกันว่าแฟชั่น
อืม
แล้วแฟชั่นของ Lady Gaga คืออะไร
เลดี้กาก้า
มันเป็นแฟชั่นในสกุลที่เขาเรียกว่า
อืม
fetish
อืมครับ
หรือว่า fetishism
อืม
นะคะทีนี้มาดูก่อนที่จะไปอยู่ที่ fetish นะคะแฟชั่นแบบ
อืม
fetish เนี่ย เราก็ต้องมาดูกันว่าตะกี้คุณอาจพูดถึงว่าเซ็กส์กับแฟชั่นมาด้วยกันเพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องแต่งตัวเพื่อดึงดูดถามว่าดึงดูดใคร
ใช่ครับอืม อืม ดึงดูด ดึงดูดเราไม่ควรใช้คำว่าเพศตรงข้ามดึงดูดให้คนที่เรารู้สึกสิเนหาเนี่ยเข้ามารู้สึกดีกับเรา
แต่ ในแฟชั่นกระแสหลักแม้กระทั่งคุณอาจถ้าคุณอาจไม่ตั้งสติ
อืม
ถ้าคุณอาจไม่เจริญสติซะก่อนคุณอาจก็จะต้องพูดว่าเราแต่งตัวเพื่อดึงดูดเพศตรงกันข้าม
อืม <laughs> เออใช่
เพราะนี่คือแนวคิด mainstream แนวคิดกระแสหลักว่าเราอยู่ในกรอบของวิถีทางกามารมณ์ของรักแบบเพศตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นในทฤษฎีของแฟชั่นเนี่ยจึงมักจะวางแฟชั่นไว้ในสองขั้ว
อืมใช่ heterosexual ตรงข้าม ครับ
ว่าผู้หญิงเป็น exhibitionist
อืม
คือผู้หญิงเป็นพวกชอบโชว์
ชอบโชว์อืม
โชว์เพื่ออะไร โชว์เพื่อจะดึงดูดให้เพศผู้มาผสมพันธุ์กับตัวเอง
อืม
และจะได้สืบลูกสืบหลานต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะวางผู้ชายไว้ตำแหน่งของ voyeurism
อืม
ก็คือพวกถ้ำมอง
ผู้จ้องมองอืม
เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้ว
ถึงมีคำว่า male gaze ขึ้นมาเนาะ
เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วก็เลยเหมือนกับว่ามนุษย์ก็มีโรคจิตสองประเภท
อืม อืม
คือโรคจิตชอบโชว์คือผู้หญิง
ชอบแอบดู กับผู้หญิงแล้วก็ชอบแอบดูคือผู้ชาย
แล้วก็โรคจิตชอบโชว์ เอ้ย
เออชอบแอบดู
โรค ชอบถ้ำมองก็คือแบบผู้ชาย
อืม ส่วนใหญ่ทำไมถึงจะต้องให้เป็นผู้หญิงเป็นคนโชว์แล้วผู้ชายเป็นคนจับจ้องเท่านั้นเนาะ
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักทฤษฎีทางสังคมวิทยานะคะตั้งคำถามกันมากว่าการที่แบ่งว่าผู้หญิงเป็นพวกชอบโชว์กับผู้ชายเป็นพวกถ้ำมองเนี่ยมันเป็นการอิงอยู่กับ
อืม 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 อืม
การที่
เป็นสังคม
take it for granted คือ
อืม
take ธรรมชาติ for granted อะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่การผสมพันธุ์จะต้องเกิดขึ้นระหว่างเพศตรงกันข้ามเท่านั้น
อืม ใช่ อืม อืมอืม
การร่วมเพศไม่สามารถเกิดขึ้นกับเพศเดียวกันได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ย
อืม อืม
แฟชั่นแบบ Lady Gaga เนี่ย
ครับ
หรือแฟชั่นของ subculture
อืม
ที่มาก่อน Lady Gaga คุณอาจนอกจากจะมีความเป็น
อืม
fetish แล้ว
ครับ
ยังออกจากทฤษฎีว่าด้วยการสร้างแรงดึงดูดของเพศตรงกันข้าม
อืมครับ
ออกจากทฤษฎีที่ว่าด้วยการสร้างผู้หญิงให้เป็นพวกชอบโชว์
อืม
แล้วการผลักผู้ชายให้กลายเป็นพวกถ้ำมอง
อืม อืม
ยาวและยากนะเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมฮะวันนี้ดูเป็นเลคเชอร์แฟชั่น
อีก ดูเป็นเลคเชอร์มากเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
อืม ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
อาจารย์คำผกากล้าจะมาเลคเชอร์นะครับวิชาด้วยแฟชั่นของเลดี้กาก้าต่อนะครับ
กำลังเมามัน กำลังเมามันก็คือแขกกำลังจะบอกว่าสกุลแฟชั่นที่เลดี้กาก้าทำอยู่กับตัวเองเนี่ยเป็นสกุลที่เรียกว่า
อืม ครับ อืม
fetishism
Fetishism
นี่คำว่า fetishism เอาสั้นๆเลยนะคะ
อืม อืม
รากศัพท์ของมันตอนแรกๆเนี่ยมันคือพวกเครื่องรางของขลังต่างๆ
ครับ
แล้วก็คือโทเทมอ่ะคุณอัดโทเทมก็คือเสา
อืม อืม อืม
รูปสลักบนเสาอินเดีย
รูปสลักบนเสื้อเสาหินอืม
อินเดียนถามว่ามันคล้ายกับอะไร มันก็คือ represent ลึงนั่นเองนะคะ
อืม ลึงครับ อืม
ต่อมามาร์กซ์ก็เอาไปใช้ในเรื่องของ การที่ บอกว่าสินค้าในระบอบทุนนิยมเนี่ยมันก็โดน
อืม อืม การบริโภคอืม
มันมี magic นะคะคล้ายๆกับเป็นเครื่องราง
อืม ครับ
ของขลังอะไรแบบหนึ่งแต่ตอนหลังนะคะที่นี่มาใช้ในแง่ของฟรอยด์หรือว่าทฤษฎีจิตวิเคราะห์เรื่องเพศเนี่ย
อืมอืม อืม จิตวิทยา อืม
สิ่งที่เรียกว่าเป็น fetishism เนี่ยมันคือวัตถุอย่างหนึ่งคุณอาจที่
อืม
ใครสักคนหนึ่งต้องการวัตถุนั้นมาเพื่อการปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศนะคะ
เติมเต็มอืม ครับ
แล้วก็นำไปสู่การถึงจุดสุดยอด
อืม
ซึ่งก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเช่น
อืม
แส้หนัง
อืม
วัตถุดิบ ของการ์เมนต์หรือว่า
แพรไหมทั้งหลาย
แพรไหมหรือว่าสิ่งที่มีความมันวาว
อืม
หรือแม้กระทั่งเท้าเล็กๆของผู้หญิงจีนในสมัยก่อนก็ถือว่าเป็น
อืม อืม อืม
fetish
อืม
ชนิดหนึ่ง ทีนี้วัตถุที่เป็น
ใช่แล้ว fetish นี่ภาคหลังนี่คือขยายวงกว้างเข้าไปอีกด้วย
ขยายวงกว้างไหมที่ fetish เนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่มาปะทะกับร่างกายของเราคือสิ่งที่เป็น
อืม อืม หรือแค่อืม
adornment เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องประดับ
อืม เป็นเครื่องสัมผัสนะ
เช่น พวกสายรัดทองเขาเรียกว่าอะไรฮะสายรัดชุดชั้นในต่างๆรองเท้าส้นสูงนะคะหรือว่า
อืม อืม กาเดิล อืม สายโยง
สายโยงต่างๆสายรัดชุดชั้นในนะคะ
โยง สายโยงถุงน่องอืมสายโยงถุงน่องนะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เอามาประดับไว้บนร่างกาย
ครับ
หรือแม้กระทั่ง
อืม
เนื้อหนังร่างกายของมนุษย์เองก็สามารถเป็นวัตถุ
อืม ครับ ที่เป็นเฟติช
ที่ใช้เพื่อการปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศและนำไปถึงจุดสุดยอดเช่น
อืม
ขาหน้าอก
อืม
เท้า
อืม
เท้านี่เยอะนะคุณอาจ
อืม โอ้ทำไมเนาะ
เพราะว่าอย่างสมัยวิกตอเรียนนี่คือต้องปิดเท้าแม้กระทั่งขาเปียโนยังต้องใส่ถุงเท้าเลย
ใช่ใช่ต้องปิดเท้า ขาวเปียโนยังต้องใส่ถุงเท้าใช่
หรือในบางยุคก็จะเป็นขนจักแร้ของผู้หญิง
อืมใช่
ก็จะมีคนกลุ่มคนที่คลั่งไคล้ขนจักแร้ของผู้หญิงว่าเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นเร้าทางเพศ
อืม อืม
นี้มาดูว่า แฟชั่นแบบ fetish เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกขึ้นในโลกเมื่อไหร่คุณอาจ
อืม
คือประมาณทศวรรษที่
อืมครับ
60 ในซีรีส์หนังซีรีส์ของ BBC นะคะ
อืม
ก็คือ The Adventure นะคะ
อืม BBC เลยนะครับ
BBC เลยนะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่ปรากฏในโลกของ
<laughs> อืม อ๋ออืม
โทรทัศน์ที่เป็นดาราที่แต่งตัวแบบ fetish คนแรกก็คือเอมมาพิว
อืม อืม
ถ้าดูภาพนะคะ
อืม
จะมีเอมมาพิวใส่ชุดหนังรัดรูป แล้วก็ถือปืนตลอดเวลา
อืม อืมอืมนึกออก
ปืนก็เป็นสัญลักษณ์ของลึงแบบหนึ่งนะคะ
ลึง
นี่ก็คือเป็นลักษณะการเกิดขึ้นของแฟชั่นแบบ fetish วัตถุดิบ
อืม
ที่นำมาใช้เป็นเสื้อผ้าในลักษณะของ
อืม
fetish ก็จะมีหนัง
อืม อืม
มี PVC มีคอร์เซ็ต
มียางอืม
มีถุงน่อง และที่สำคัญที่สุดคือรองเท้าส้นสูง
อืม
รองเท้าส้นสูง ลิปสติก ปืน
อืม
เสา
อืมแส้
แส้เหล่านี้ก็คือภาพที่โยงทำให้เราจินตนาการถึง
อืม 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 อืม
ลึงของผู้ชายอยู่นั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้น fetish เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น phallic
อืม
หรือว่าเป็น สัญลักษณ์ทางเพศของผู้ชายด้วยคุณอัด
อืม ครับอืม
ทีนี้เนี่ย คนดีไซเนอร์ที่นำเอาแฟชั่นแบบ fetish นะคะจากหนังจากซีรีส์เรื่อง The Adventure เนี่ย
แฟชั่น fetish อืม ครับ อืม
ก็คือดังมากเลยคุณอาจเริ่มต้นขึ้นจากใคร
อืม
เริ่มต้นขึ้นจากวิเวียนเวสต์วูด
อืมครับ
กับแม็กลาเรนนะคะโดย
อืมมีความเป็นพังมากเลยนะครับวิเวียนเวสต์วูด
เธอเปิด sex shop นะคะขายเสื้อผ้าแนว fetish ก่อน
อืม ครับ อืม
แล้วตอนหลังเธอถึงได้มา
เป็นเจ้าแม่อืม
ขยับขึ้นมาเป็นเจ้าแม่เป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าแนว
อืมครับ
fetish แล้วตอนหลังกลุ่ม
อืม
subculture กลุ่มที่เราเรียกว่าพังเนี่ย
อืม อืม
ถึงได้ไป
อืม
adapt เอาแฟชั่นของวิเวียนเวสต์วูด
ครับอืม อืม
มาเป็นแฟชั่นของกลุ่มของตัวเอง
อืม
ซึ่งตอนหลังเราก็รู้จักในนามของพัง
อืม
แล้วอีกชื่อหนึ่งของแฟชั่นแนวนี้ก็คือเราเรียกมันว่า kinky style
อืม อืม
นะคะทีนี้มาดูว่า fetishism เนี่ยมาอยู่ในตัวศิลปินแบบเลดี้กาก้าเราเห็นชัดมากเพราะว่าเสื้อผ้าของเธอ
อืม ครับอืมอืม ใช่
รองเท้าที่สูงสูงผิดปกติ
อืม สูงผิดปกติ
มันก็คือโทเทมอ่ะคุณอัด
อืม ชุดที่เห็นได้ชัดคือชุดเนื้อสดไหมฮะ
ชุดเนื้อสดนี่ก็คือเอา
อืม
นี่ literally คือเอา flesh เอาเนื้อหนังมาไว้บนตัวแต่ว่า
Literally คือ fresh เลย ครับอืม
วัตถุดิบที่ใช้เสื้อที่เอามาเป็นเสื้อผ้าของเธอชุดที่เธอใส่กับชฎาชัดเจนมาก
อืม อืม
เพราะว่าเป็นสายโยงใยหมดเลย
อืม
แล้วก็เป็นวัตถุดิบแบบที่เป็น
ครับ
PVC
อืม
หรือ
เป็นเหมือนค่อนข้างยืดอืมอืม
วัตถุดิบที่ค่อนข้างมันวาวนะคะอันนี้เป็นมีความเป็น fetish สูงมาก
อืม
รองเท้าของเธอเนี่ย represent ลึงชัดเจน
อืม
แล้วภาพของเธอที่ขึ้นไปควบมอเตอร์ไซค์
อืม
เธอกำลังสวมบทบาทของผู้ขี่นะ
อืม
แล้วปกติบทบาทของผู้ขี่เนี่ยคุณอาจมันเป็นบทบาทของผู้ชาย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพลังของ fetishism
อืม อืม
เรียกยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่ฉันมีที่ดัดฟันอยู่ในปากนะฮะ
อืม อื ม
มันคือแรงดึงดูดทางเพศ
อืม
ที่ออกจากกรอบของรักต่างเพศคุณอาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าคนแบบเลดี้กาก้า
อืม
คนแบบมาดอนน่านะคะจึงกลายเป็นตัวแม่
อืม อืม
ของบรรดาเกย์กระเทยและ
เคลียร์ อืม
queer ทั้งหมดเพราะว่า
อืม
อะไรที่ดึงดูดคนเหล่านี้
เป็นคุณแม่เป็นยานแม่เลยนะฮะว่าได้
อะไรที่ดึงดูดคนเหล่านี้และอะไรที่ดึงดูดผู้หญิงด้วยนะคะมันคือการมอบและการสร้าง
อืม ครับอืม
ลึงให้กับตัวเองของผู้หญิง
อำนาจอืม อืม
สิ่งที่เลดี้กาก้าทำสิ่งที่มาดอนน่าทำในมิวสิกวิดีโอชิ้นล่าสุดของเธอ
ครับอืม
คือการที่เธอไปขโมยลึงของผู้ชาย
อืม
มาไว้ในตัวเธอแล้วก็สวมบทบาทของผู้มีลึงออกไปขับขี่
อืม อืม อืม
กลายเป็นเจ้าของยานคุณอัด
อืม
แล้วสิ่งที่มาดอนน่าทำกับแดนเซอร์ของเธอก็คือเอาผู้ชายตัวใหญ่ดำล่ำบึกคุณอัดแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงมาก
อืม อืม อืม
มาดอนน่ากำลังจะท้าทายว่า
อืม
ลึงที่อยู่ในรองเท้าส้นสูงหรือลึงที่อยู่ในตัวแดนเซอร์เหล่านั้น
อืม อืม
อันไหนเป็นของจริงและของปลอมกันแน่
อืม อืม
นี่คือพลังของแฟชั่นที่มันต้องขับเคลื่อนไป
อืม
แล้วสำหรับแขกนะคะแขกคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยควรจะตั้งคำถามหรือว่าหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าไปนั่งดราม่ากันว่า
อืม ครับ
อะไรความเป็นไทยจะไปอยู่ที่ไหนนะคะก็ฝากไว้ให้คิดเล่นเห็นต่างกันต่อวันนี้นะคะคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ